หุ้นตัวนี้นะครับผมถือ ยี่สิบหก วัน นะครับได้กำไร สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับหรือประมาณ สามแสนสี่หมื่น นะครับอันนี้แล้วแต่งบนะเออไอตัวเลขที่เป็นเงินเนี่ยแล้วแต่งบนะครับแต่ให้โฟกัสที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับจะมีการลงทุนที่ไหนนะครับลงทุนแค่ ยี่สิบหก วันแล้วได้กำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับฝากธนาคารเนาะเออถ้าเราลงทุนกับธนาคารเนี่ยปีหนึ่งกำไรจากดอกเบี้ยก็ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับลงทุนกองทุนก็ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเห็นไหมเราลงทุนหุ้นเนี่ยแค่หนึ่งเดือนเนี่ยเราได้กำไร สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วอะนะครับฉะนั้นผมก็อยากจะมาแชร์นะว่าเออทำยังไงถึงได้กำไร สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับมันมีเทคนิคการดูยังไงนะครับแล้วก็กำไรเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเนาะว่าเออเราตลอดระยะเวลาที่ถือเนี่ยนะครับมันไม่ได้แบบซื้อปุ๊บมันขึ้นสวยงามนะมันจะมีจุดวัดใจนักลงทุนอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูในกราฟเลยนะครับจะมีจุดวัดใจจุดว่าเอ้ยเราควรจะถือเราควรจะขายเดี๋ยวผมจะให้เป็น case study แล้วกันนะครับเคสนี้เนาะ อ่ะอย่างแรกเลยนะครับชื่อหุ้นตัวนี้นะครับ เจ เค เอ็น เนาะหลังจากที่ราคามันวิ่งขึ้นไปอ่ะนะครับก็ออกข่าวเต็มเลยนะครับออกข่าวโบรกเกอร์เชียร์ซื้อโบรกเกอร์เชียร์ซื้อใช่ครับโบรกเกอร์เขาจะเชียร์ซื้อต่อเมื่อราคามันวิ่งขึ้นไปแล้วอ่ะนะครับโบรกเกอร์ถึงจะเชียร์ซื้อนะครับถ้าเกิดราคามันนิ่งหน่องอ่ะไม่มีใครเชียร์ซื้อหรอกครับหุ้นตัวนี้นะครับผมลงทุนนะครับโดยการเล่นรอบนะครับโดยใช้กราฟเทคนิค pure ๆเลยนะครับไม่ได้วิเคราะห์พื้นฐานนะครับอ่ะก็จะให้ดูเนาะตัวนี้ผมใช้ Elliott Wave ในการวิเคราะห์นะครับในการเล่นรอบเก็งกำไรแบบเล่นรอบนะครับไม่ได้เป็น day trade นะครับเราจะใช้ time frame ใหญ่ดูคลื่นใหญ่ซึ่งมันจะมีความปลอดภัยมากกว่า day trade อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับคือถ้าเกิดใครเรียน Elliott Wave จากผมมาแล้วนะหรือใครไม่เรียนก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวจะอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะครับเหตุผลที่เข้าซื้อนะครับผมเข้าซื้อราคาที่เก้าบาทเนาะเก้าบาทประมาณตรงนี้ เห็นไหมประมาณเก้าบาทนี้นะครับทำไมถึงเข้าซื้อหนึ่งครับคลื่นยังเป็นขาขึ้นอยู่เห็นไหมครับอ่ะตรงนี้ยังเป็นขาขึ้นอยู่เห็นไหม เอ็ม เอ ซี ดี เป็น convergence นะครับหนึ่งเป็นขาขึ้นแล้วสองคือมันย่อใช่ไหมมันย่อลงตรงเนี้ยนะครับถ้าเกิดแบบว่านับคลื่นตาม Elliott Wave เนาะอ่ะผมมองนี่เป็นคลื่นสามย่อสี่กำลังจะทำห้าซึ่งมี new high นะครับนี่คือที่ผมวิเคราะห์เนาะคลื่นสามย่อสี่และจะวิ่งห้าและมี new high อย่างที่บอกเนาะการลงทุนของเราอ่ะมันไม่ได้ซื้อปุ๊บขึ้นเลยนะครับมันซื้อปุ๊บมันมีย่อนะครับมันมีย่อเนี่ยผมซื้อราคานี้เลยนะครับเก้าบาทนะครับเดี๋ยวติ๊กให้ดูเก้าบาทซื้อไปเก้าบาทเห็นไหมซื้อปุ๊บย่อครับเดี๋ยวจะขึ้นพอร์ตให้ดูเป็นช่วงๆแล้วกันนะครับ ย่อลงมานะครับเหลือประมาณแปดบาท จุดหกตรงนี้ เห็นไหมลงแนว gap แล้วก็หลุด gap ลงมา เหลือแปดบาทจุดห้าตรงนี้ ซึ่งผมก็ไม่ขายเนาะเพราะผมคิดว่าเออถ้าเกิดมันจะเป็นขาลงจริงอ่ะ ต้องหลุดโลตรงนี้นะครับตอนนั้นก็ขาดทุนไปประมาณ ห้าหมื่น หกหมื่น นะครับตรงนั้นนะจำเปอร์เซ็นต์ไม่ได้แล้วขาดทุนไป ห้าหมื่น หกหมื่น บาท นะครับแต่ว่าเราวางแผนไว้แล้วไงนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็จะไม่ขายจนกว่าจะ หลุดโลที่ แปดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับในการถือหุ้นสักตัวในการเล่นรอบเล่นเก็งกำไร วี ไอ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะครับเราจะต้องวางแผนก่อนซื้อหุ้นเนาะเหมือนผมวางแผนแล้วซื้อเก้าบาทโอเคต่ำกว่าแปดบาท stop loss ขึ้นไปถึงเท่าไหร่ถึงจะขายพอมันขาดทุนเนาะเนี่ยเป็นจุดวัดใจเลยว่าเราจะทำตามแผนได้ไหม นะครับคือผมไม่รู้หรอกซื้อปุ๊บมันจะขึ้นเลยหรือมันจะลงเลยแต่ผมทำตามแผนคือซื้อราคานี้ stop loss เท่าไหร่จะขายราคาเท่าไหร่ คุณนึกออกไหมครับ อ่าผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะทำตาม step นี้เนาะเวลาเราซื้อหุ้นซื้อเท่าไหร่ stop loss เท่าไหร่และทำตามแผน สมมุติผมไม่วางแผนอ่ะ หุ้นติดลบโอ้โหหกหมื่นบาทเนี่ยตกใจขายขายปุ๊บเด้งขึ้นไป สิบสอง บาทนี่คือชวดกำไร สามแสนเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญในการลงทุนเลยเนี่ยไม่จำเป็นต้องเก่งอะไรมากนะครับ แค่มีแผนนะครับ มีแบบแผนก็พอเนาะแต่ถ้าเกิดมีความรู้ในกราฟเทคนิคที่ดีมันก็ส่งเสริมการลงทุนของเราให้ได้กำไรมากยิ่งขึ้น พอราคามันลงมาถึง แปดจุดห้า เนี่ยมันก็เลื้อยเลื้อยเลื้อยนะแล้วสุดท้ายก็ขึ้นนะครับเห็นไหมพอมันขึ้นไปปุ๊บจุดตรงนี้แหละเราจะขายตรงไหน อ่ะจุดตรงนี้เราจะขายตรงไหนเห็นไหมวิ่งขึ้นไปสูงเลยนะครับ วิ่งขึ้นไปสูงเลย นะครับ ผมหาเป้าจากไหนนะครับ ผมใช้ Fibo หาเป้า นะครับ อ่ะผมใช้ Fibo หาเป้ายังไงนะครับ ตีจากสวิงต่ำมาสวิงสูงอย่างนี้นะครับ ยืนเหนือ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ได้ คือขึ้นต่อนะครับ ในทฤษฎี Elliott Wave เนาะเห็นไหมพอ ถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ปุ๊บกระโดดข้ามไปเลยนะครับ ใครเรียนจะรู้เนาะว่าทำไม หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ถึงสำคัญนะครับ และต่อไปก็ new high ตรงนี้ นะครับ new high ปุ๊บ ตรง high เดิมนะขออภัยพูดผิด new high high เดิมที่ สิบเอ็ดจุดเก้า และ target ที่จะต่อไปคือ สิบสองจุดเก้าเก้า หรือ สิบสาม บาทตรงเนี้ยนะครับ แต่ผมขายไปในราคาที่ สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ บาทนะครับ ประมาณนั้นเนาะผมขายไป ขายไป สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ บาทนะครับ ขายปุ๊บมันก็ย่อเลยเนาะนะผมขายตรงประมาณเนี้ยแถวๆเนี้ย นะครับ ตรงเนี้ย ตรงช่องที่มันแบบย่อเกือบปิด gap พอดีนะครับ อ่าใครอาจจะเห็น gap ตรงนี้เนาะ เนี่ยเห็นไหม gap ตรงเนี้ย เห็นไหมราคามันย่อมาปิด gap พอดีตรงนี้คือไม่สวยแล้ว มันแสดงว่าแนวโน้มขาขึ้นจะหมดแล้วนะครับผมก็ตัดสินใจขายตรงนั้นเลย นะครับ นี่คือพื้นฐานเรื่อง gap นะครับ ก็ น่าจะมีสอนใน YouTube เนาะช่องผมลองไปดูได้นะครับ แต่ในคอร์ส เอส วี ไอ กับ Elliott Wave ก็มีสอนเหมือนกันนะครับ เรื่อง gap ตรงนี้นะครับ เห็นไหมลงปิด gap เป็น exhaustion gap ปุ๊บเป็นสัญญาณขายแล้วเราต้องขาย gap ไม่พอนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นเป็นอะไรครับ เห็นไหม เอ็ม เอ ซี ดี แสดงอะไรครับ divergence เนาะเห็นไหมเห็น divergence อย่างนี้นะครับ คือ divergence อะไรนะครับ ผมไม่เฉลยเนาะไปดูเองเป็น divergence อะไร เกิด divergence ปุ๊บราคาก็ลงเลยเห็นไหมครับ อ่ะจุดตรงนี้ก็ทำให้ผมตัดสินใจว่าโอเคขายแล้ว นะครับกำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์พอนะครับ ซึ่งถามว่าถ้าเกิดมันจะขึ้นอีกไหมผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่า สัญญาณมันบอกขายเนาะถ้าเราเล่นรอบเล่นตามกราฟเนี่ยกราฟบอกขายคือขายกราฟบอกซื้อก็ซื้อนะครับสมมุติผมขายไป สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ แล้วมันดันวิ่งขึ้นไป สิบสาม บาทจริงๆก็ ก็ช่างมันนะครับ หาหุ้นตัวใหม่ เนาะเพราะเรากำไรไปแล้วไงเราจะเสียใจทำไมถูกไหมเราได้กำไรไปแล้วหุ้นตัวนี้ก็ไม่ต้องเสียใจเลยกับมันมาก ทันไหม เออแบบเวลาเราลงทุนในหุ้นนะครับ ทุกคน มันจะมีจุดวัดใจเสมอนะ เนาะมันจะมีจุดวัดใจเสมอมันไม่ได้ซื้อปุ๊บแล้วขึ้นทุกตัว ถ้าเกิดตัวไหนคุณซื้อปุ๊บแล้วมันวิ่งขึ้นเนี่ยแสดงว่า คุณแม่นเนาะคุณอาจจะมีเทคนิคที่แม่นหรือคุณอาจจะดวงดี นะครับหรือคุณอาจจะเป็นสายไล่ราคาเนาะเช่นแบบมันขึ้นไปเป็นแท่งเขียวๆเนี่ยคุณก็ซื้อไล่ไปเลยก็ได้ แล้วแต่เทคนิคเนาะแต่ส่วนตัวผมนะผมจะชอบซื้อตอนมันพักตัว นะครับตอนมันขึ้นไปปุ๊บเป็นสัญญาณขาขึ้นเนาะแล้วก็ มันกำลังย่อนะครับอ่าประมาณนี้แล้วก็วางแผนการเข้าซื้อหุ้นการขายหุ้นนะครับวางแผนว่าเข้าซื้อเท่าไหร่ขายเท่าไหร่ นะครับ stop loss เท่าไหร่นะครับหรือเราอาจจะรอดูกราฟเนาะสัญญาณขายมาแล้วเราก็ค่อยขายนะครับยังไงซะการลงทุนเนี่ยเราได้กำไรก็คือกำไรนะครับกำไรมากกำไรน้อยไม่เกี่ยวกันนะครับกำไรก็คือกำไรนะครับถามว่าเออในระหว่างทางเนี่ยนะครับเดี๋ยวให้ดูเนาะกำไรระหว่างทางเนี่ยนะครับเดี๋ยวขึ้นให้ดูประมาณนี้เนาะ ทำไมผมไม่ตัดสินใจขายล่ะ นะครับทำไมถึงไม่ตัดสินใจขายแบบเออเนี่ยสิบบาทแล้วทำไมไม่ขายเนาะกำไรตั้งเยอะแล้วเนาะเออสิบเอ็ดบาทแล้วทำไมไม่ขายกำไรตั้งเยอะแล้วนะครับคือตอนสิบบาทเนี่ยเห็นไหม มันไม่ได้มีสัญลักษณ์ไงกราฟมันไม่ได้บอกว่าเออฉันจะพักตัวนะ นึกออกปะกราฟมันไม่ได้บอกว่าเออคุณควรขาย กราฟไม่ได้บอกว่าคุณควรจะขาย ก็ไม่ขายถูกไหมแต่พอขึ้นไปถึงสิบสองบาทกว่าเนี่ยเห็นไหมกราฟบอกแล้วคุณควรจะขายนะ ดูช่วงราคาที่สิบบาทกับ สิบจุดห้า บาทนะครับตรงนี้จะเกิด gap เห็นไหมครับเกิด breakaway gap ตรงเนี้ยคุณไม่ควรขาย โอเคไหม คุณควรไล่ราคาด้วยซ้ำนะ breakaway gap เนี่ย เออ ลองดูนะใครเรื่อง gap อะลองไปทวนดูนะครับนักเรียนนะเกิด gap เนี่ย breakaway gap เนี่ย อาจจะรอย่อมาใกล้ขอบบนขอบล่าง gap แล้วค่อยซื้อ แล้วก็ไล่ราคาไป นะครับแต่สัญญาณขายมาชัดเจนตรงที่เกิด divergence เห็นไหม สัญญาณขายมาชัดเจนตรงที่หนึ่ง divergence หนึ่ง divergence สองคือ gap ตรงนี้ exhaustion gap เป็นสัญญาณขายชัดเจนนี่คือสิ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจขาย ทำกำไรหุ้นตัวนี้ไป สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับจะได้ สาระความรู้เนาะเทคนิค นะครับทางจิตวิทยาก็ทางกราฟไปนะครับไม่มากก็น้อยนะครับในคลิปวิดีโอนี้ นะครับแล้วในคลิปวิดีโอหน้าจะเป็น หุ้นตัวไหนอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอฝากสุดท้ายนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาในตลาดหุ้นเลยไม่มีพื้นฐานเลยวิเคราะห์ไม่เป็นเลยนะครับเชิงปริมาณเชิงคุณภาพดูกราฟเทคนิค นะครับก็ขอฝากคลาส Super Value Investment ไว้แล้วกันนะครับคลาสนี้สอนตั้งแต่พื้นฐานจนถึงขั้นสูงเลย นะครับสามารถติดต่อแอดมินได้เพื่อขอราคาพิเศษนะครับอีกคลาสหนึ่งนะครับเป็นคลาส Elliott Wave ตอบโจทย์ทุกกราฟเทคนิคนะครับในคลาสนี้นะครับจะสอนเฉพาะกราฟเทคนิคอย่างเดียว pure ๆไปเลยนะครับเป็นทฤษฎี Elliott Wave ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นทฤษฎีชั้นสูงที่สุดในโลกแล้ว นะครับตอนนี้ไม่มีกราฟเทคนิคไหนที่ peak ไปกว่า Elliott Wave อีกแล้วนะครับคือใครที่มีพื้นฐานมาแล้วเนาะรู้แล้วว่าหุ้นวิเคราะห์ยังไงแล้วแบบอยากจะเพิ่มเติมความรู้ในการเล่นรอบเล่นเก็งกำไร นะครับ ก็แนะนำให้เรียนคลาส Elliott Wave ตอบโจทย์ทุกกราฟเทคนิคนะครับ หรือใครที่บริหารความเสี่ยงไม่เป็นนะครับ คิดว่าตัวเองอ่ะเออมีความรู้เยอะแล้วเนาะเออฉันมีความรู้เยอะแล้วนะครับ ทางกราฟฉันก็วิเคราะห์เป็นแล้วนะครับ วี ไอ ฉันก็วิเคราะห์เป็นแล้ว แต่ว่าทำไมฉันเล่นหุ้นแล้วยังไม่ได้กำไรสักทีเล่นหุ้นแล้วยังขาดทุนอยู่นะครับ ก็เป็น Audio Books นะครับ Super Rich Management ก็ไปลองไปซื้อเรียนกันได้นะครับ จะสอนบริหารความเสี่ยงด้านจิตใจ ด้านการเงิน การทำสถิติซื้อขายนะครับ ก็ขอฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อๆไปนะครับ ผมฟิลติวหุ้น สวัสดีครับ